สวัสดีทุกท่านค่ะ มื้อนี้แม่ครัวสิมาพาต้มกระดูกหมูเนาะค่ะ ใส่ผักกาดดองเนาะค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็มาเตรียมเครื่องก่อนเนาะค่ะ ค่ะ หั่นผักกาดดองเลยเนาะค่ะ หั่นชิ้นบ่ต้องใหญ่หลายเนาะค่ะ ค่ะ ผักกาดดองนี่ก็ประมาณครึ่งโลกว่าๆหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ มาหั่นกระดูกหมูเนาะค่ะ ค่ะ แม่ครัวก็ใส่กระเทียมเจียวสำเร็จรูปเนาะค่ะ ก็จะมีพริกไทยป่นเนาะค่ะ มีรากผักชีค่ะ รากผักชีก็ใส่ทุบๆเอาเนาะค่ะ วิธีทำเนาะค่ะ ต้มน้ำเดือดๆเนาะค่ะ ใส่พริกไทยลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะ ตามด้วยกระดูกหมูเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องปรุงและส่วนประกอบเนาะค่ะ แม่ครัวได้พิมพ์ไว้ให้ในคลิปเนาะค่ะ มาเติมรสดีลงไปเนาะค่ะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อยเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาจักสามช้อนเนาะค่ะ เพราะแม่ครัวบ่ได้ใส่เกลือเนาะค่ะ ค่ะ ใส่ซอสปรุงรสเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็เคี่ยวกระดูกหมูไปเรื่อยๆก่อนเนาะค่ะ กระดูกหมูเปื่อยก็ใส่ผักกาดดองลงไปค่ะ ค่ะ รอให้หม้อเดือดอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ นี่หม้อเดือดได้ที่แล้วเนาะค่ะ มาชิมรสจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ นี่ก็เรียบร้อยเนาะค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ทุกกำลังใจค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ